ไปเจอครูบาอาจารย์ท่านสอนมาให้ไปดูจิตต่อ ใครจะมาดูจิตมาดูจิตต้องอยู่ในร่างกาย ก็เห็นร่างกายดูซิจิตอยู่ตรงไหนอยู่ในผมไหมในขนเล็บฟันหนังด้วยกระดูกไม่ไล่ไล่ไล่ไปด้วย สุดท้ายร่างกายก็แยกไปอยู่ส่วนหนึ่ง เพราะจิตเป็นผู้รู้อยู่แล้ว พอไปดูกายเข้าจงใจมาดูกายนั่นก็เห็นกายแยกออกไปอยู่ต่างหาก มาดูเวทนาก็เห็นเวทนาแยกออกไปอยู่ต่างหาก มาดูสังขารความปรุงต่างๆของจิตก็แยกออกไปอยู่ต่างหาก กระทั่งเรื่องราวที่คิดนะ คิดอย่างคิดบทสวดมนต์พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโวคิดบทสวดมนต์จิตเป็นคนรู้ขึ้นมา ความคิดกับจิตจะแยกออกจากกันพอจิตกับความคิดแยกออกจากกันได้นะตัวรู้ มันก็ผุดขึ้นมาอีกนะเป็นตัวรู้ที่มีคุณภาพมากไม่ใช่รู้อยู่เฉยๆด้วยคราวนี้นะรู้เราเห็นขันธ์ทำงานได้ แต่ถ้าพอเรามีตัวรู้แล้วเห็นขันธ์ทำงานได้นะถ้าสติปัญญายังไม่พออีกไม่รู้หลักของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจะเข้าไปแทรกแซงขันธ์แทรกแซงจิต นะเช่นเห็นว่าจิตมันไหลไปเกาะกับอารมณ์ได้ทำยังไงจิตจะแยกออกจากอารมณ์ นะทำไงจะดึงจิตให้ตั้งมั่นเด่นดวงอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนคิดแต่คำว่าจะทำยังไง พวกเราเวลาคิดถึงการปฏิบัติในใจลึกๆมีไหมคำว่าจะทำยังไง คิดตลอดนะคิดทุกคนแหละจะทำยังไงจะทำไงห้ามมันไม่ได้หรอกมันจะคิดอ่ะ เพราะมันอยากทำมันคิดว่าทำแล้วถึงจะได้ อย่างปลอบใจตัวเองอีกนะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นพยายามจะทำอยู่งั้นนะ พยายามจนสุดสติสุดปัญญานะถึงตรงนั้นนะถึงจะได้ของจริง แต่อาศัยที่เคยพยายามปฏิบัตินะมันเป็นการพัฒนาสติให้เร็วขึ้นสมาธิให้ตั้งมั่นมากขึ้น ปัญญาก็มีสะสมไปนะเห็นรูปธรรมนามธรรมก็ทำงานได้เอง ไอ้ตรงที่เราจงใจปฏิบัติจงใจอยากทำนั่นนะ มันค่อยๆฝึกฝนสติสมาธิปัญญาให้เข้มแข็งมากขึ้นมากขึ้นนะ ถึงจุดหนึ่งสติปัญญาสติสมาธิปัญญามันแก่กล้าขึ้นมาจนมาอัตโนมัติแล้ว นะร่างกายพลิกนะ พลิกตัวเนี่ยรู้สึกเองเลยไม่ต้องเจตนารู้สึกนะความสุขความทุกข์กุศลอกุศลอะไรเกิดขึ้นที่จิตนะรู้เองเลยโดยไม่เจตนาจะรู้นะ เนี่ยมันสารพัดจะเกิดมันจะรู้ได้เองนี่สติมันอัตโนมัติขึ้นมาแล้วไม่ได้จงใจ แต่ก่อนที่จะอัตโนมัติก็ต้องจงใจมาก่อน งั้นการที่เราคิดอยู่นะทำยังไงจะดีทำไงจะดีแล้วพยายามทำนะ มันได้พัฒนาสติสมาธิปัญญาขึ้นมา ทำไปเรื่อยๆถึงวันหนึ่งก็พบว่าทำไงมันก็ดีก็ไม่ถาวร สุขก็ไม่ถาวรสงบก็ไม่ถาวรตัวผู้รู้ก็ไม่ถาวรนะ ตัวผู้รู้เกิดได้ก็กลายเป็นตัวผู้คิดได้ กลายเป็นตัวผู้เพ่งได้มีแต่ของไม่ถาวร ก็พยายามพยายามนะอยากจะให้ดีถาวรสุขถาวรสงบถาวร ถามใจของพวกเราดูที่เราปฏิบัติเราอยากได้ตรงนี้ใช่ไหม อยากได้มรรคผลนิพพานนะจริงๆเพราะอะไรมรรคผลนิพพานมันน่าจะดีถาวร มันน่าจะสุขถาวรมันน่าจะสงบถาวรเราอยากได้สิ่งเหล่านี้ นะถ้ามีสติปัญญามากก็อยากได้มรรคผลนิพพานเพื่อจะดีถาวรสุขถาวรสงบถาวร ถ้าโง่กว่านั้นนะก็ไปทำสมาธิทำอะไรขึ้นมามันก็ดีเหมือนกัน นะดีช่วงที่มีสมาธิอยู่สงบช่วงที่มีสมาธิอยู่สุขช่วงที่มีสมาธิอยู่พอมันเสื่อมแล้วก็หายไปอีกต้องมาทำอีก นะ นี่ก็แล้วแต่สติแล้วแต่ปัญญา บางคนก็อยากได้มรรคผลนิพพานก็เพราะว่ามันดีมันสุขมันสงบนั่นแหละ นี่ตะเกียกตะกายนะหาสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อย คิดว่าถ้าเราฝึกได้ดีเต็มที่แล้ววันหนึ่งจิตเราจะดีถาวรสุขถาวรสงบถาวร แล้วก็คิดว่าจิตมันเรานั่นแหละ คิดจะทำมันให้ดีให้ได้คิดจะทำมันให้สุขให้ได้ คิดจะทำให้มันสงบให้ได้ ดีชั่วคราวสุขชั่วคราวสงบชั่วคราวก็ไม่พอใจจะเอาถาวร สุดท้ายเนี่ยภาคเพียรล้มแทบล้มแทบตายนะ ก็พบว่าดีก็ชั่วคราวสุขก็ชั่วคราวสงบก็ชั่วคราว จิตผู้รู้ก็ชั่วคราวอะไรๆก็ชั่วคราวหมดเลยไม่เห็นมีตรงไหนเลยที่มันจะถาวรได้ นะจิตยอมรับความจริงตรงนี้ได้นะจิตก็หมดแรงดิ้นนะ จะดิ้นไปทำไมอ่ะดิ้นหาดีหาสุขหาสงบดิ้นยังไงก็ไม่มี มีก็มีชั่วคราวเดี๋ยวก็หายไปอีก นี่จิตจะหยุดแรงดิ้นนะหมดแรงดิ้นนะ จิตที่หมดแรงดิ้นเพราะว่าดิ้นมาสุดขีดแล้วนะสติก็สุดขีดแล้วสมาธิก็สุดขีดแล้วปัญญาก็สุดขีดแล้ว สติสุดขีดก็คือไม่เจตนาจะรู้รู้รู้ทั้งวันเลยรู้ทั้งคืนด้วย สมาธิก็จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรู้อยู่อย่างนี้ไม่เป็นผู้หลงนะอย่างมากก็หลงแวบๆก็กลับมาเป็นผู้รู้อย่างรวดเร็ว จะทำสมาธิให้มากกว่านี้ก็ไม่รู้จะทำไงจะทำสติให้มากกว่านี้ก็ไม่รู้จะทำไง จะเจริญปัญญาให้มากกว่านี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะมันจนมุมไปหมดเลย คือสติก็ทำมาจนไม่รู้จะทำยังไงนะสมาธิก็ทำจนไม่รู้จะทำไงปัญญาก็ไม่รู้จะพลิกแปลงไปพิจารณาอะไรอีกต่อไปแล้ว เนี่ยจิตถ้าภาวนามาสุดขีดนะมันจะเข้ามาสู่ภาวะแห่งความจนมุมเนี่ย มันจะหยุดแรงดิ้นเลย มันจะหมดความอยากว่าทำยังไงจะพ้นทุกข์ได้ทำไงจะสุขถาวรทำไงจะดีถาวรทำไงจะสงบถาวร เพราะมันดิ้นมาจนสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงทำไม่ได้สักทีนึง ถ้าจิตหมดแรงดิ้นนะจิตก็สักว่ารู้ว่าเห็นตรงนี้แหละสักว่ารู้ว่าเห็นขึ้นมา อย่างที่พวกเราพูดว่าสักว่ารู้ว่าเห็นไม่จริงหรอก ไม่ยอมสักว่ารู้ว่าเห็นหรอกมีแต่ว่าทำยังไงจะดีกว่านี้อีก ทำไงจะดีทำไงจะดีทำไงจะถูก รู้สึกไหมแต่ละวัน นักปฏิบัติตื่นนอนก็คิดวันนี้จะทำไงดี คิดอย่างนี้แหละ จนกระทั่งมันสุดสติสุดปัญญานะทำไงมันก็ดีกว่านี้ไปไม่ได้นะยอมรับสภาพมัน จิตหมดแรงดิ้น จิตหมดความปรุงแต่งหมดแรงดิ้นรนพอจิตไม่มีความปรุงแต่งไม่มีความดิ้นรนนะอยู่ตรงนี้ช่วงหนึ่งนะ บางคนก็อยู่15 วันอะไรเงี้ยอาจจะมากกว่านั้นน้อยกว่านั้น ไม่ได้เปิดสัมภาษณ์สักที ถ้าจิตมันหมดแรงดิ้นก็ไม่ปรุง อะไรเกิดขึ้นก็แค่รู้อะไรเกิดขึ้นก็แค่รู้ไม่ปรุงต่อนะจิตเขาเรียกว่าจิตเข้าถึงความเป็นอนุโลม อนุโลมญาณหมายถึงว่าอะไรเกิดขึ้นก็คล้อยตามมันไป นะคล้อยตามเนี่ยไม่ใช่หลงตามมันไปก็แค่เห็นนะก็มีขึ้นมาหายไปก็แค่นั้นเองนะ ไม่ต่อต้าน ไม่หลงตามไป ยอมรับมันมาก็มามันไปก็ไป เนี่ยจิตมีอุเบกขาอย่างแท้จริงเลยนะ คล้อยตามทุกสิ่งทุกอย่างก็เห็นนะเห็นแต่ความจริงอะทุกอย่างมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปนี่จิตเห็นอยู่แค่นี้เองนะ นี่ถ้าจิตสติสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาบุญบารมีอะไรแก่รอบแล้ว จิตหยุดความปรุงแต่งแล้วมันจะรวมเข้าอัปปนาสมาธิรวมเอง ทำไมมันรวมเข้าอัปปนาสมาธิได้เองเพราะว่าจิตไม่ไหลไปตามกาม นะ ฌานมันจะเกิดเอง โดยธรรมชาติของจิตเนี่ยต้องเวียนอยู่ในภพ ภพที่จิตเวียนอยู่ได้นะมีสามภพเท่านั้นหนึ่งกามาวจรภพภพที่เวียนไปในกามคือหา อารมณ์เพลิดเพลินไปทางตาหูจมูกลิ้นกายเพลินไปเรื่อยพวกเราจิตหมุนอยู่ติ้วๆทางตาหูจมูกลิ้นกายนึกออกไหม อันนี้แหละเรียกว่ากามภพนะ เรียกให้เต็มยศนะกามาวจรภูมินะ ใจก็ไปเวียนอย่างเงี้ย ถ้าหลุดออกจากกามภพนะก็เข้าไปรูปภพหรือไปรูปภูมิ นะก็คือไปสงบอยู่กับการรู้รูปเช่นรู้ลมหายใจแล้วจิตไม่เอาแล้วโลกข้างนอกอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายไม่เห็นจะมีสาระเลยจิตมารวมลง ที่อารมณ์ภายในอันเดียวนะอาจจะมารู้ลมหายใจอยู่อันเดียวรู้ร่างกายอยู่อันเดียวอะไรเนี้ย มาเพ่งรูปอยู่อันเดียวเพ่งดวงกสิณดวงนิมิตอยู่อันเดียวนะ จิตเพ่งรูปอยู่เรียกรูปภูมิ นะถ้าจิตไม่อยู่ในกามภูมิไม่อยู่ในรูปภูมิจิตก็ต้องเข้าอรูปภูมินะทิ้งรูปไปแล้วไปอยู่กับนามธรรมเช่นไปอยู่กับความว่างจิตอยู่ในความว่างอยู่กับความไม่มีอะไรเลย งั้นที่เขาสอนภาวนาบางคนสอนภาวนาให้ไปอยู่ในความว่างนั้นเพี้ยนนะ ไม่ใช่ทางของพระพุทธเจ้า มันก็เป็นอรูปภูมิเป็นภูมิอีกภูมิหนึ่งเป็นภพอีกภพหนึ่งเท่านั้นเอง นี่ถ้าสติปัญญาเราพอนะเรารู้เลยจิตมันแส่สายออกทางตาหูจมูกลิ้นกายมีแต่ทุกข์นะ จิตไม่แส่สายถ้าจิตไม่แส่สายจิตก็หลุดออกจากกามภูมิเข้ารูปภูมิหรืออรูปภูมิเข้าเองเลย นะเพราะงั้นอย่างพวกเรานะหัดเจริญสติไปเรื่อยพอศีลสมาธิปัญญาสติสมาธิปัญญาแก่รอบนะ จิตจะหมด ความอะไร หลงไหลนะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลายมาดึงดูดจิตไหลไปไม่ได้แล้วอย่างน้อยก็ชั่วขณะ ชั่วขณะเท่านั้นแหละนะ ชั่วขณะ ถ้าจิตมันตั้งมั่นรู้ไหลออกไปทุกข์ก็ตั้งเด่นดวงจิตก็เข้าฌานอัตโนมัติ เพราะงั้นถึงเราจะเจริญสติเจริญปัญญาโดยเข้าฌานไม่เป็น ถึงนาทีสุดท้ายที่จะเกิดอริยมรรคอริยผลในทุกขั้นตอน ตั้งแต่โสดาปัตติมรรคจนถึงอรหัตตมรรคจิตจะเข้าฌานของเขาเอง นะจิตจะเข้าฌานของเขาเอง ยกเว้นคนซึ่งเดินปัญญาอยู่ในฌาน เวลาที่จะเกิดอริยมรรคเนี่ยไม่ต้องถอยออกมาอยู่กับโลกก่อนนะไม่ต้องกลับมาอยู่กามภูมิก่อนนะจิตก็ไปตัดอยู่ข้างในได้เลยนะ นี่เป็นพวกหนึ่งแต่รวมความก็คืออริยมรรคไม่เกิดอยู่ในจิตที่อยู่ในกามอย่างพวกเรา อริยมรรคจะต้องเกิดอยู่ในรูปภูมิหรืออรูปภูมินะ จะเกิดอยู่ตรงนั้นไปล้างกันตรงนั้น งั้นจิตจะเข้าฌานอัตโนมัติ พอจิตเข้าฌานแล้วคราวนี้ สติระลึกรู้อยู่ที่จิตนะ ไม่ได้เจตนาระลึกมันรู้เองเพราะมันไม่แส่สายออกไปที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันไม่แส่สายไปในความคิดมันก็หยุดตรงที่จิตดวงเดียวสติอย่างลงที่จิตจิตตั้งมั่นอยู่ที่จิตงั้นสมาธิเนี่ยเต็มสมบูรณ์แล้วตั้งมั่นอยู่ที่จิต สติสมบูรณ์แล้วระลึกอยู่ที่จิตปัญญาสมบูรณ์แล้วเห็นความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในจิต ตรงนี้แหละ นะจิตจะไหวตัวขึ้นมานะสองสามขณะคือปรุงขึ้นมานะแต่ไม่รู้ว่าคิดอะไรไม่รู้ว่าปรุงอะไร มีความปรุงแต่งเกิดขึ้นแต่ไม่รู้ว่าปรุงอะไรนะจะเห็นแต่ว่าสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดับไปจะเห็นอย่างนี้เอง เห็นเอง ถัดจากนั้นนะจิตจะรู้เลยมันไม่มีสาระนะจิตมันจืดนะมันไม่เอาอีกแล้วแค่เห็นความปรุงภายในจิตผุดขึ้น พอเห็นความปรุงภายในจิตผุดขึ้นสองสามขณะนะความเป็นกลางอย่างแท้จริงเลยรู้อย่างเป็นกลางอย่างแท้จริงไม่ปรุงต่อนะจิตจะวาง พอมันวางแล้วมันจะทวนกระแสเข้าหาธาตุรู้นะ ทวนกระแสเข้าหาธาตุรู้วางจิตแล้วทวนกระแสเข้าหาธาตุรู้นะธาตุรู้กับจิตนั่นแหละนั่นเป็นจิตอีกอย่างหนึ่งนะ แล้วจิตดวงเก่ามันดับไปจิตที่อยู่ในภพภูมิต่างๆมันดับไปมันทวนกระแสเข้าหาจิตที่เหนือภพเหนือภูมินะ ทวนกระแสเข้ามาขณะที่มันปล่อยวาง จิตดวงเดิมนะ แล้วก็ทวนเข้ามาแต่ยังไม่ถึงธาตุรู้คาบลูกคาบดอก ยังเกาะอยู่ในขันธ์ก็คือเกาะไม่ได้เกาะขันธ์แล้วนะคือไม่ได้เกาะอยู่ที่จิต แต่ก็ยังเข้ามาไม่ถึงตัวธาตุรู้ไม่ถึงอมตะธาตุอมตะธรรมไม่ถึงพระนิพพานธาตุรู้ไม่ใช่พระนิพพานนะ แต่ธาตุรู้ไปเห็นพระนิพพานนี่แยกให้ออกมันยังทวนเข้ามาไม่ถึงธาตุรู้ ไม่ใช่ปุถุชนไม่ใช่พระอริยะ ทำไมไม่ใช่ปุถุชนเพราะมันปล่อยขันธ์นะขันธ์สุดท้ายที่มันปล่อยก็คือจิต นะไม่ใช่พระอริยะเพราะยังไม่เข้ามาถึงธาตุรู้ไม่เข้าถึงพระนิพพานนะตัวธาตุรู้นั่นแหละเป็นตัวไปเห็นพระนิพพาน ตรงนี้นะเรียกว่า โคตรภูญาณญาณข้ามโคตรมีปัญญาข้ามโคตร ข้ามโคตรโคตรจากโคตรไหนมาสู่โคตรไหน จากโคตรของปุถุชนมาสู่โคตรของอริยชนนะ เพราะงั้นบรรลุมรรคผลแล้วนะเปลี่ยนโคตรนะ นี่ข้ามจากสกุลของปุถุชนนะมาข้ามมาสู่อริยวงศ์อริยโคตร เรียกญาณข้ามโคตรไม่ใช่ปุถุชนนะกำลังข้ามอยู่ ไม่ใช่พระอริยะมีอยู่ขณะจิตเดียวแหละที่คาบลูกคาบดอกประหลาดอยู่อย่างเงี้ยนะ ข้ามมาทวนเข้ามาถึงจิตแท้ถึงธาตุ วิญญาณธาตุธาตุรู้แท้ๆแล้วธรรมธาตุ ตัวนี้อริยมรรคก็จะเกิดขึ้น อาสวะกิเลสที่ห่อหุ้มจิตอยู่ถูกอาสวะถูกอริยมรรคแหวกออก แหวกออกทำลายออก ก็ล้างกิเลส ล้างในพริบตาเดียวในขณะเดียว วับเดียวเลยขาดเลย นะมันคล้ายๆเปิดสวิตช์ไฟปั๊บสว่างวุบเดียวความมืดหายไปเลยนะในพริบตานั้นเลย ที่จากนั้นนะจะเห็นพระนิพพานอีก 2-3 ขณะ นะเห็นไม่เท่ากันหรอก นะบางคนเห็น2ขณะบางคนเห็น3ขณะนะถ้าพวกอินทรีย์กล้ามากๆก็เห็น3ขณะ พวกอินทรีย์ยังไม่กล้ามากก็เห็น2ขณะนะ งั้นพระอริยะในภูมิธรรมอันเดียวกันนะระดับเดียวกันนะ ความรู้ความเข้าใจไม่เท่ากันนะความแตกฉานอะไรเนี่ยไม่เท่ากัน เห็นพระนิพพาน นิพก็รู้ว่านิพพานอยู่ต่อหน้าต่อตา นิพพานไม่เคยหายไปไหนนะอยู่ต่อหน้าต่อตานี้แหละ แต่โง่เองไม่เห็น ทำไมไม่เห็นมัวแต่เห็นแต่กาม มัวแต่เห็นรูปประภพมัวแต่เห็นอรูปประภพ จิตไม่รู้จักปล่อยตรงที่เขาปล่อยนะเขาข้ามเขาทิ้งแล้ว ตรงโคตรภูญาณที่จิตข้ามโคตรนะ ข้ามจากปุถุชนมาเป็นพระอริยะ ข้ามทิ้งตรงนี้มันทิ้งหมดเลยนะ มันทิ้งกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิทิ้งหมดเลยข้ามมาสู่อริยภูมิโลกุตตรภูมิ ข้ามเอง นี่พวกเราก็มีหน้าที่ภาวนาให้มันพอเท่านั้นนะ ถ้ามันพอเมื่อไหร่มันก็ข้ามโคตรไปเปลี่ยนสกุลนะ ก็ไม่ใช่นามสกุลเดิม ทางโดยสมมติบัญญัติก็เป็นนามสกุลเดิม โดยปรมัตถ์แท้ๆก็ไม่ใช่ละ ก็มาเป็นลูกพระพุทธเจ้า งั้นพระพุทธเจ้าเวลาท่านพูดถึงพระอริยะท่านจะบอกลูกของเรา อย่างนางวิสาขานี่ก็ลูกเรา อนาถปิณฑิกะก็ลูกเรา ทำไมมีเราด้วยเราโดยโวหารพูดให้คนอื่นรู้ ความจริงเป็นเนื้อแท้อันเดียวกันเป็นธรรมธาตุอันเดียวกัน จิตกับธรรมอันเดียวกัน ค่อยภาวนาไปเป็นลำดับลำดับนะต้องตัดสี่หน ตัดครั้งที่หนึ่งนะพอจิต ออกจากอริยผลที่เห็นนิพพาน 2-3 ขณะนะจิตจะกลับมาสู่กามาวจรภูมิอย่างที่พวกเราอยู่นี่แหละจิตจะถอยออกมาเลยนะ ถอยออกมามันจะทวนกระแสพิจารณา ว่าเมื่อกี้ล้างอะไรไปแล้วอะไรยังอยู่อะไรล้างแล้ว ทวนเข้าทวนออกไปพิจารณา นี่พวกเราบางคนนะต้องระวังนะอยู่ๆนึกว่าเป็นพระอริยะ ไม่มีกระบวนการที่อริยมรรคเกิด อยู่ๆก็นึกเอาเองได้แล้วได้แล้ว งั้นต้องดูจริงๆนะสังเกตกิเลสให้ดี นึกว่าได้มรรคได้ผลแล้วดูกิเลสให้ดีอย่าเข้าข้างตัวเอง นะ อย่าให้จิตไปติดอยู่ในภพใดภพหนึ่งโดยเฉพาะอย่าให้จิตไปติดในรูปภพอรูปภพติดในความนิ่งความว่างนะประคองจิตนิ่งๆอย่างนิ่ง แล้วบอกดูมา3 วัน 3 คืน7 วัน 7 คืนไม่มีกิเลสเลย โธ่เขาอยู่ตรงนี้กันเป็นกับๆไม่กิเลสไม่โผล่ นะใช้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าล้างกิเลสได้หรือไม่ได้นะกลับมาอยู่ในกามาวจรภพเนี่ยมาใช้จิตของมนุษย์ธรรมดานี่นะ บางคนจิตเป็นพระอริยะเนี่ยนึกว่าเป็นพระอริยะ บอกสิ่งแรกเลยต้องดูก่อนว่าจิตไปค้างอยู่ในภพละเอียดภายในหรือเปล่า ถ้าจิตไปค้างอยู่ในภพละเอียดภายในเชื่อไม่ได้นะ เชื่อไม่ได้ไม่มีกิเลสก็เชื่อไม่ได้นะ เพราะว่ากิเลสหยาบมันไม่มีโอกาสเกิดถ้าจิตมันหลุดออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่ติดอยู่ในฌานสมาบัติอันใด กิเลสจะเกิดไม่เกิดเดี๋ยวก็รู้เองนะ งั้นเราไม่มีพระพุทธเจ้ามารับรองเรานะ ว่าใครได้ภูมิธรรมชั้นไหนชั้นไหน เราเอาหลักสูตรของพระพุทธเจ้า หลักสูตรพระพุทธเจ้าก็คือท่านจะมาดูว่ากิเลสอะไรละแล้วกิเลสอะไรยังเหลืออยู่แต่ต้องไม่เข้าข้างตัวเอง ถ้าดูตรงนี้นะเราจะพิสูจน์ตัวเองได้ วิญญูชนรู้ด้วยตัวเองไม่ต้องให้ใครมารับรองเรา งั้นอยากรู้ว่าเราเป็นพระอริยะจริงหรือเปล่านะอย่าประคองจิตให้นิ่งให้เฉยอยู่นะปล่อยจิตให้เป็นธรรมชาติเลยนะ ดูซิกิเลสจะเกิดไหม งั้นสิ่งสำคัญนะเราไม่ใช่ว่าใครมารับรองเรานะ นึกว่าได้แล้วก็ไปดูกิเลสเอามีจริงหรือเปล่า นะต้องดูตอนมันเผลอ ตอนมันเผลอนั้นไม่ได้ควบคุมไม่ได้ระมัดระวัง ตัวกูมยังโผล่อีกไหม หรือว่าเป็นพระอรหันต์แล้วไปดูให้ดีจิตอยู่ในภพใดภพหนึ่งหรือเปล่าถ้าจิตยังอยู่ในภพใดภพหนึ่งไม่ใช่หรอก อย่างจิตไปอยู่ในความว่างจะต้องอยู่ในว่างคิดว่าว่างเท่านั้นเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ใช่หรอกพระอรหันต์ไม่ได้อยู่ที่ใด ไม่ได้อยู่ที่หนึ่งที่ใด งั้นไม่ใช่ว่าไปอยู่แบบนี้ถึงจะเป็นไปอยู่แบบนี้ถึงจะเป็น แต่จิตท่านไม่มีอะไรยอมได้เท่านั้นเอง งั้นเราภาวนานะหัดไปเรื่อย ถึงวันหนึ่งเราก็คงได้รับผลประโยชน์จากการที่เราอดทนภาวนากัน เอาเชิญไปทานข้าว